ข้าวหางงอก ASTV ตราจานดาวเทียม
ช่วงนี้นะคะกลับมาในช่วง guru motoring ค่ะ เราจะมาพูดคุยกันเรื่องฟิล์มนะคะหลายคนอาจจะเพิ่งซื้อรถมานะคะแล้วก็กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะฟิล์มอะไรดีวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญของเรานะคะ คุณชลิตาวณิชกรพงศ์รองกรรมการผู้จัดการบริษัทลีวนิชผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายฟิล์มกรองแสง hi-kool ที่เรารู้จักกันดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
ขออนุญาตเรียกคุณเกศแล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ
ก็ยินดีนะครับวันนี้ก็สอดรับกับรถใหม่นะครับออกมาเยอะๆคือส่วนมากถ้าใคร
ค่ะ
ไปติดรถที่โชว์รูมเขาก็จะถามว่าเอาฟิล์ม ยี่ห้ออะไรมี 2-3 ยี่ห้อให้เลือก
ใช่ รถขายดีฟิล์มก็ขายดี
ขายดีด้วยนะครับช่วงนี้เป็นยุคออกงานมอเตอร์เอ็กโปด้วยนะฮะ
ค่ะ
ด้วยค่ะ
เดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกันอย่างถามคุณเกศอย่างนี้ก่อนนะครับสำหรับคนที่แหมยังไม่ค่อยรู้เรื่องฟิล์มกรองแสงมากนักนะครับ
ค่ะ
ประโยชน์หลักๆของการติดฟิล์มกรองแสง ติดแล้วมันจะช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นยังไงบ้าง
นอกจากกันความร้อนแล้วมี
อย่างแรกคือกันความร้อนแน่ๆรู้
ฮะ
อือฮึใช่ค่ะ
อยู่แล้วทุกคนนะคะแล้วก็มันจะช่วยประหยัดพลังงานเวลาเปิดแอร์ที่แอร์ในรถเนี่ยคือมันก็จะประหยัดพลังงานทำให้ประหยัดน้ำมันด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็บางทีถ้าไม่ติดฟิล์มกรองแสงแล้วเนี่ย
อ่า
หลักสำคัญคือเรื่องมะเร็งผิวหนังแล้วก็ฝ้ากระเพราะว่าฟิล์มกรองแสงเนี่ยมี เนื้อฟิล์มเนี่ยจะเคลือบสารป้องกัน UV
ครับ
ค่ะ
ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยกันได้ 99% อยู่แล้วเป็น basic นะคะ
อือฮึ
ก็คือจะไม่เป็นฝ้ากระแล้วก็ เรื่องของมะเร็งผิวหนัง
อืม
ตรงนี้แล้วก็ยังมีส่วนเรื่องต้อกระจกเรื่องอะไรเงี้ยบางทีแสงจ้า เราก็ ติดฟิล์มเนี่ยมันจะช่วยกรองแสงได้ส่วนหนึ่งนะคะ
ครับ คือบ้านเราแดดขนาดนี้ไม่ติดไม่ได้
ใช่
อืม
คือแดดอย่างเงี้ยแดดที่มันมากับแสงอาทิตย์เนี่ยไอตัวเนื้อแดดมันเนี่ยในแดดมันมีอะไรบ้างอะ
ในแดดเนี่ยถ้าหลักๆเนี่ยความร้อนจากแสงแดดเราจะแบ่งเป็น3ประเภทนะคะ
ครับ
ค่ะ
ประเภทแรกคือ แสงสว่างคือหรือเขาเรียกว่า visible light นะคะประเภทที่2คือรังสีอินฟราเรด
ครับ
ประเภทที่ 3 คือ UV
ครับ
แบ่งเป็น 3 ประเภทหลักๆ ซึ่ง 3 ประเภทเนี่ยรังสีที่กันความร้อนไอ้ที่ให้ความร้อนมากที่สุดก็คืออินฟราเรด
ครับ
ค่ะ
คือแบ่งเป็นประมาณ 53%นะคะ
อืม
แล้วก็ visible light 43%ส่วน UV ประมาณ
อืม
3%เท่านั้นเอง
ดูนี้นิดเดียว
ใช่ คือ UV เนี่ยจริงๆแล้วแทบถ้าเกิดเมืองนอกเขาจะถือว่าไม่ได้มีความร้อนเลยด้วยซ้ำคือมีแค่ 3%เท่านั้นเอง
อืม
แต่ว่าUV เนี่ยคือเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่า UV เนี่ยทำให้เกิดมะเร็งผิวหนัง ซึ่งมันก็เป็นอันตราย แล้วก็
อืม
อืม
ทำให้สีเบาะหรือผ้าม่านหรือว่าทุกอย่างนะสีซีดลง
ซี
มาที่ถ้าวัสดุไม่ดีก็กรอบได้ถ้ารุ่นเก่าๆ
ใช่อย่างสังเกต ใช่อย่างเบาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โหมันลึกกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะเนี่ย
เรื่องสุขภาพยังมีอีก่เรื่องความเป็นส่วนตัว
ใช ใช่
อืม
ใช่ไหมถ้า
ใช่ใช่
สาวๆแบบนี้อยากจะแต่งหน้า
ดาราเซเลบบางทีจะแต่งหน้าเปลี่ยน
ติดมืด
เออ
ชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน
อยากจะแบบอ้าปากกินข้าวกินขนมนี่
ก็เรื่อง
มืดๆหน่อยก็ดี
ๆทามาสคาร่าอะไรแบบนี้
ส่วนตัว ใช่แล้วก็เรื่องโจรกรรมด้วยบางทีของในรถ
อืม
ครับ
เราวางไว้อะไรเงี้ยถ้าปิดติดฟิล์มดำมิจฉาชีพก็จะไม่รู้ว่าเราข้างของข้างในมีอะไร
ค่ะ
คิดไม่ออกว่ามีอะไรแต่ถ้าเห็นแล้วเขาอาจจะทุบเลย
อืม
แต่ถ้าใส่เห็นกระเป๋าวางอยู่ก็เป็น
ก็ได้
ใช่
อันตรายเวลาจอด
ใช่
มันล่อตาเนาะ
รถอะไรเงี้ยใช่
อันนี้คือฟิล์มปกตินะถ้าเป็นฟิล์มนิรภัย
ค่ะ
แบบทุบแล้วไม่แตกนี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ก็มี
ค่ะ
นะครับ
ด้วยค่ะ
ประเภทของฟิล์มดีกว่าครับคุณเกศประเภทของฟิล์มคือเห็นทุกวันนี้โอ้โหมาเยอะมากตั้งแต่ถูกสุดบางทีก็ติด800พันหนึ่งก็ติดได้แล้ว
ใช
นะครับไปจนถึงแพงๆก็มีประเภทของฟิล์มในตลาดทุกวันนี้มันมีแยกย่อยเป็นไงบ้างครับ
่ คือถ้าแบ่งประเภทของฟิล์มตามกระบวนการผลิตนะคะ คือแบ่งเป็น3หลักใหญ่ๆ
ครับ
ค่ะ
ค่ะประเภทอย่างแรกก็คือถ้าเป็นประเภทล่างสุดเนี่ยเขาจะเรียกว่า tint film tint film เนี่ยสีของฟิล์มจะไม่ได้อยู่ในเนื้อเดียวกับฟิล์ม
อืม
อือหือ
จะไม่ได้ถูกลามิเนตไปเป็นเนื้อเดียวกับฟิล์มแต่สีของฟิล์มเนี่ยจะอยู่ในชั้นกาวซึ่งอายุของมันเนี่ยอยู่ได้แค่ประมาณปีเดียวฟิล์มก็จะหมดอายุแล้ว
อืม
อืม
ก็ถ้าฟิล์มหมดอายุเนี่ยจะเห็นเป็นสีม่วงแล้วก็อาจจะเป็นแบบดวงดวงตรงนี้
ค่ะ อ๋อที่แบบลอกๆอะไรอย่างนี้
นี่คือ ใช่คือสีอยู่ในกาวสีซีดเร็วแล้วก็หมดอายุเร็วกันความร้อนก็ไม่ดีวิสัยทัศน์ก็ไม่ดี
ไอ้ที่ขายกันแบบ800พันหนึ่งอะไร
ค่ะ
ใช่จะไม่ถึงพันค่ะ
พวกนี้ป่ะ ติดปิกอัพอะไรเงี้ย
ใช่จะเป็น
สองบานสามบาน
คือดูเหมือนง่ายๆก็คือจะอาจจะกันแค่ UV กับกันได้ในส่วนของ visible light คือแสงเข้ามาแต่กันอินฟราเรดไม่ได้เพราะไม่มีการเคลือบอะไร
กับ กับ
ค่ะ
แต่อย่างนั้นติดไปเสียดายกระจกเนาะถ้าเป็นดวงดวงไม่สวยเลย
ใช่อยู่ได้แค่ปีเดียวก็ต้องเปลี่ยนใหม่
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นมาอีก step หนึ่ง
อีก step หนึ่งเรียกว่า dry film คือ dry film เนี่ยต้องบอกก่อนว่าฟิล์มเนี่ยผลิตมาจากโพลีเอสเตอร์โพลีเอสเตอร์จะเป็นแผ่นใสอะค่ะผลิตจากน้ำมันแล้วก็
ครับ
dry film เนี่ยเนื้อสีของฟิล์มมันจะอยู่ในเคลือบเป็นเนื้อเดียวกับโพลีเอสเตอร์สีชาสีเทา
อืม
สีเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งอายุการใช้งานมันก็จะนานขึ้น แล้วก็นี่ก็คือเป็นประเภทหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ขึ้นไปอีกอันหนึ่ง
ขึ้นอีกไป step หนึ่งก็คือเขาเรียกว่า metallized film ก็คือเป็นฟิล์มที่เอา dye film เนี่ยประเภทที่ 2 มาลามิเนตก็คือการเคลือบด้วยแบบกรรมวิธีต่างๆ
ค่ะ
เช่นเคลือบโลหะ เคลือบอลูมิเนียมเคลือบ
เซรามิก
เซรามิกเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหมอืม
ที่เป็นพวกประหลอดประหลอดอะไรอย่างงี้ป่ะที่เราเห็นว่าสมมติเวลาบางรถบางสีเนี่ยเขาก็เลือกสีประหลอดเพื่อจะได้เข้ากับ
ใช่ ใช่
ครับ
สีรถ
ใช่คือ metallized film เนี่ยมันจะแบ่งออกมาอีกเป็น ตามกระบวนการเคลือบ
ครับ
ค่ะ
อีกแบ่งออกมาอีก ก็คือจะเป็นเคลือบแบบใช้ความร้อนธรรมดา หรือว่าจะเคลือบเป็นแบบวิธีsputtering คือแบบเป็นกระบวนการ
ค่ะ
ที่แบบ ถือว่าตอนนี้เป็นเทคโนโลยีล่าสุดนะคะ
ครับ อันนี้ก็แพงหน่อย
ตัวนี้ก็จะแพง
อืม
แพงสุดนะคะ
อืม
อย่าง hi-kool เนี่ยตอนนี้เรามีฟิล์มประเภทไหนขายอยู่ในตลาดบ้าง
ตอนนี้ของ hi-kool ที่ขายอยู่ในท้องตลาดเนี่ยคือ
ครับ
อยู่ในประเภท metallized film แล้วก็
เป็น metallized ทั้งหมด
ใช่เป็น metallized ทั้งหมด แล้วก็วิธีการเคลือบเนี่ยคือใช้แบบทั้ง sputtering แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่า
อืม
electronic beam
ครับ
คือ มันก็จะมีอายุการใช้งานนานขึ้น
ครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะพูดเรื่อง sputtering นิดนึงก็คือเป็นการ ยิงโลหะค่ะเข้าไปที่ ใช้พลังปรมาณูยิงโลหะ ทำให้โลหะแตกตัวแล้วก็ลอยขึ้นไปเกาะบนชั้นฟิล์มซึ่
อืม
งจะได้อนุภาคที่เล็กมากถึงขั้นอะตอมเรียงทีละชั้นทีละชั้น
อืม
ซึ่งทำให้
อืม
อืม
เนี่ยเป็นจุดเด่นที่ทำให้อายุการใช้งานนานขึ้น
ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ hi-kool ใช้
ใช่ค่ะ
hi-kool นี้เล่ามานี่อยู่ในตลาดมา20-30 ปีได้
ใช่ตอนนี้ก็คือ เรียกได้ว่าอยู่มาตั้งแต่สมัยแบบตอนนี้เรียกว่า 29 ปีแล้วค่ะแทบจะเป็นเจ้าแรกๆในตลาด
29 ปี
อืม
นำเข้ามาจากอเมริกาที่มาที่ไปนิดนึงครับในการเริ่ม
ใช่ ค่ะก็
business ของ hi-kool
ของ hi-kool นะคะก็คือเราตอนนี้เราอยู่มา 29 ปีแล้ว
ครับ
ค่ะ
เป็นฟิล์มที่ เรา นำเข้ามาจากอเมริกา แต่จริงๆจะเรียกว่านำเข้าก็อาจจะต้องใช้คำนี้มากกว่าเหมือนเราสั่งผลิตจากประเทศอเมริกา
ครับ
ค่ะ
คือเราเป็น private brand ก็คือเป็นแบรนด์ hi-kool ของเราเอง เราเลือกโรงงานที่ดีที่สุดในอเมริกาสั่งผลิตตามสเปคอะค่ะ
ค่ะ
หรือเรียกว่าเหมือน OEM หรือว่า Customize Order ค่ะ
ครับ
อืม
เราก็มาทำแบรนด์เราที่เมืองไทย
ซึ่ง ใช่ซึ่งแน่ใจได้ ซึ่งหลายหลายหลายๆคนก็คือจะแน่ใจได้ว่าของเราเนี่ยเป็นฟิล์มที่ถูกคัดเลือกมาให้เหมาะกับ ภูมิอากาศในประเทศไทยอยู่แล้ว คือเน้นเรื่องการความร้อน
อืม
สเปคเราจะเอาเงาประมาณนี้หรือว่าการความร้อนได้ประมาณนี้
อืม
แสงผ่านประมาณนี้ ความเข้มประหลอดเท่าไหร่อะไรเงี้ย คือเราสามารถสั่งผลิตได้แล้วฟิล์มเรามีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆค่ะ
แล้วตอนนี้ Product เด่นๆของเรานี่ถ้าพูดถึง hi-kool คนจะนิยมติดตัวไหนกันรุ่นไหนกัน
ก็ตอนนี้ก็ช่วงนี้เทรนด์จะเป็นฟิล์มที่ เน้นประหลอดน้อย
ค่ะ
หรือเขาเรียกง่ายๆว่าฟิล์มไม่เอาฟิล์มประหลอด
อืม ใช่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 คือมียุคหนึ่งช่วงหนึ่งที่
<laughs> บอกติดฟิล์ม
ฮิต
เน้นประหลอดฮิต
ฮิตฟิล์มประหลอด
มากๆ
มาก
อย่างเดียว
ค่ะ
ต้องประหลอดเงาเลยค่ะ
อืม แต่ตอนนี้ประหลอดจะไม่ค่อย
ค่ะ
จริงๆก็ถามว่า มันถามว่าอันไหนมากกว่ามันก็ยัง คือฟิล์มประหลอดก็ยังมากกว่าอยู่แต่ว่าเทรนด์มันเริ่มแบบ สูงขึ้นเรื่อยๆเทรนด์ที่ไม่เ
ครับ
อ๋อเทรนที่ไม่ชอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วความดีความไม่ดีของฟิล์มประหลอดกับฟิล์มธรรมดามันต่างกันยังไงเหรอคะ
อาประหลอดใช่ค่ะ จะเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆคือฟิล์มประหลอดเนี่ยจะกันความร้อนได้ดีกว่าแน่ๆ
อืม
อืม
เพราะว่าประหลอดเนี่ยสามารถสะท้อนแดดออกไปค่ะ
สะท้อนออกไปเนาะ
อืม
แต่ฟิล์มที่ไม่มีประหลอดเนี่ยจะเป็นฟิล์มจะเห็นเนื้อฟิล์มแบบชัดอย่างเช่นสีดำสีชา
ครับ ครับ
อืม
เราไม่เห็นประหลอดเงาไม่เหมือนเงากระจกตรงนั้นน่ะ มันก็อาจจะดูสวยแต่ว่าการความร้อนมันจะ
อืม
drop ลงไปด้วยค่ะ
ไออายุการใช้งานอายุของเขาเนี่ยครับระหว่างประหลอดกับไม่ประหลอดอันไหนนานกว่ากัน
ค่ะ จริงๆเท่ากันค่ะไม่ได้
ฟิล์มเนี่ยพอติดแล้วอยู่ได้สักกี่ปี
ฟิล์มอยู่ได้ประมาณ8ถึง8ปีขึ้นไปอะค่ะ
8 ปีขึ้น
โห
ของ
ไปแล้วแต่
นานมาก
ไฮคู
การดูแลรักษาถ้าจอด
ค่ะ
ใช่
ตากแดดเยอะหน่อย
อย่างนี้จริงๆอ่ะเลือกที่ดีไปเลยเนาะแล้วก็ติดไปทีเดียวเลย่
ใช
ใช่
ส่วน Black Pearl ได้ยินมาสักพักแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นฟิล์มรุ่นใหม่ของ hi-kool ค่ะ
ค่ะ
ของเป็น ซีรีส์ที่พรีเมียมมากขึ้นอยู่ใน super hi-kool
อืม
ค่ะ Black Pearl Series ก็คือแปลก็คือเป็นโทนไข่มุกดำ
ไข่มุกดำโอ้โหแค่ชื่อก็หรูแล้ว
ใช่
โอ้โห
นะ
ใช่ค่ะ
ออกแนวโจรสลัดอย่างที่ว่า
ที่มอเตอร์โชว์ก็มีลูกค้าสนใจเยอะเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
จุดเด่นเขาคืออะไรครับ
จุดเด่นหลักๆก็ เป็นฟิล์มที่โทนสีดำเหมือนไข่มุกดำและสะท้อนแค่ด้านเดียวคือสะท้อนด้านนอก
ค่ะ
ครับ
คือหลายๆคนที่ติดฟิล์มเนี่ยบางทีจะมีปัญหาเรื่องด้านในสะท้อนเยอะแล้วแบบคอนโซล
อืม
เหมือนเป็นแบบสะท้อนขึ้นมาเพราะว่าด้านในมีแบบเงาสะท้อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่ Black Pearl เนี่ยคือจะสะท้อนด้านเดียว ก็คือ เรื่องของวิสัยทัศน์ทัศนวิสัยในการขับขี่เนี่ยตอนกลางคืนก็คือจะ
ค่ะ ดีขึ้น
ดีอยู่แล้ว
อ๋อคือต่อให้ติดฟิล์มมืดเฮ้ยรบกวนคุณเกศอธิบายอย่างนี้ดีกว่าเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านเวลาเขาบอกไปติดฟิล์มบานหน้า20ด้านข้าง40รอบคันอะไรเงี้ยไอ้ 40 20 60 80เนี่ย
เพราะอย่างนี้เจ๋งนะ อืม
อืม
มันเป็นตัวเลขของอะไรแล้วอ้างอิงหรือว่า
อ๋อ
เข้าใจกัน
มันเหมือนเป็นคำที่มันนิยามขึ้นมาในวงการฟิล์มอะค่ะไม่มี
กับ
ค่ะ
ใครกำหนดตายตัวว่า ฟิล์มเท่ารุ่นนี้เป็น
เท่านี้ เบอร์อะไร
ต้องแบบแสงผ่านเท่านี้จะเป็น 40% แสงผ่านเท่านี้เป็น 60% คือมัน
อ่ะ
อืม
ง่ายๆว่าคือ 40%คือฟิล์มอ่อน
ค่ะ
มองเห็นใสแจ๋วเลย
ครับ
60%คือฟิล์มที่เข้มขึ้นมาแบบขนาดกลางๆเห็นลางๆถ้า 80%คือฟิล์มมืดไปเลย
อืม
ก็คือเหมือนอ่อนกลางเข้มอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือบางทีเราหรือลูกค้าบางคนอาจจะบอกอยากได้มากกว่า
อืม
60% อยากได้ประมาณ 70%ก็คือเหมือนเรากะเอาเป็นสเกลว่ามาก มากกว่ากลางๆมากกว่ากลางๆนิดนึงแต่ไม่ถึงขนาดเข้มมากก็เลยจะบอก
ครับ
ค่ะ
70%มันจะเข้าใจง่ายกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อย่าง Black Pearl เนี่ยถ้าสมมติก็สั่งได้ใช่ไหมว่าจะเอา60 80อะไรเงี้ย
ก็คือมีหมดค่ะก็คือเรามีทั้ง 40 60 80 ค่ะ
แต่ข้อดีก็คือมองจากสะท้อนด้านเดียว
สะท้อนด้านเดียวแล้วเป็น และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆคือเป็นฟิล์มกึ่งนิรภัยด้วยกึ่งนิรภัยคือ
เวลาทุบ
ใช่คือจะหนากว่าฟิล์มปกติอีกเท่านึงค่ะจะหนา2มิล
อืม
อืม
ซึ่งฟิล์มทั่วไปในท้องตลาดฟิล์มปกติฟิล์มกรองแสงเนี่ยจะหนาแค่1ประมาณ1มิล1 ถึง
ค่ะ
1.4 มิลเท่านั้น
รอบคันเนี่ยเท่าไหร่ Black Pearl เนี่ย เอาเก๋ง subcompact เก๋ง compact เนี่ยทั่วไปเนี่ย City Jazz Civic
เก่งใช่ไหมใช่ไหมคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 8,000 ค่ะ
8,000 บาท
ใช่ต่อคันใช่ค่ะ
รอบคัน นะครับ1 2 3 4 5 5 6 6 บาน
6 บานใช่ค่ะ
6 บานก็ 8,000
แต่ถ้าจองในงานก็จะมีส่วนลดอีก
อ๋อช่วงนี้มีโปรโมชั่น
40% ใช่ค่ะ
มอเตอร์เอ็กซ์โป
ถ้าในงาน Motor Expo
ใช่
เป็นไงบ้างครับไปร่วมงาน Motor Expo แล้วมีโปรโมชั่นอะไรเด็ดไหมเอาโปรโมชั่นเลยดีกว่าเวลาเหลือน้อยแล้ว
ก็ โปรโมชั่นเด็ดๆก็เนี่ยค่ะที่ลดราคา 40%ในงาน
ค่ะ
40% จาก 8,000 นี่ก็เหลือประมาณ 5,000 เท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
นะครับ Black Pearl ไปติดกันได้รุ่นใหม่ยืนยันว่าดีแน่นอน
ใช่ค่ะ
สุดท้ายให้คุณเกศฝาก กับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยเกี่ยวกับแบรนด์ hi-kool ว่าแหมต่อไปนี้เราจะลุกตลาดยังไงเรามีแผนสร้างความเชื่อมั่นยังไงครับ จะลุยตลาดต่อไปยังไงสำหรับไฮคู
อืม ค่ะของไฮคูตอนนี้ก็ ตอนนี้ธุรกิจก็คือดำเนิน เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็อยากจะฝาก ผู้ชมทางบ้านว่าของไฮคูเนี่ย ถือว่าเป็นคือถ้าลูกค้าที่ติดเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าคุณภาพเนี่ยไม่แพ้ยี่ห้ออื่นแล้วก็ที่สำคัญคือได้ในเรื่องของความคุ้มค่า
ค่ะ
ที่ติดไปเพราะว่าเราเป็นฟิล์มนำเข้าจากอเมริการรับประกัน7ปี นะคะแล้วก็เราเป็นฟิล์มที่กระบวนการผลิตเนี่ยไม่แพ้ยี่ห้ออื่นในตลาด
ครับ
นะคะ
ครับเอาละครับวันนี้ก็
การโหยยาวนาน
แล้วตอนนี้ลด 40% ด้วย
<laughs> น่า ใช่
ช่วง Motor Expo เนี่ยนะ
ต้องรีบต้องรีบต้องรีบ
เฉพาะในงาน Motor Expo นะถ้าไปติดกับร้านข้างนอกนี่ลดไหมฮะ
ถ้าไปติดก็คือขึ้นอยู่กับว่าทางดิดตัวแทนเขาจะจัดโปรโมชั่นอะไรนะคะแต่ละโซน
อ๋อ แต่ถ้าเดินเข้าไปจองใน Motor Expo นี่
ก็จะลด
ลด 40% แน่นอน
40% แล้วก็มีแถมมีของชำร่วยอะไรพวกนี้ให้
โอ้โหเยอะมาก
อ๋อครับครับครับ
ด้วยนะคะ
คุ้มแล้วล่ะเนาะโอ้โหนี่แหละค่ะนี่คือความเคลื่อนไหวนะคะของฟิล์มกรองแสงนะตอนนี้นะวันนี้เราต้องขอบคุณนะแขกรับเชิญคนสวยของเรามากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณเกศขอบคุณครับ
ค่ะ
ค่ะและนั่นก็คือนะคะคุณชลิตาวณิชกรพงศ์นะคะจากฟิล์ม hi-kool นั่นเองวันนี้นะคะน่าเสียดายจริงๆเลยรายการ Motoring on Air ของเรานะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะวันนี้ปุยฝ้ายแล้วก็พี่ๆนะคะต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
This will be a good night. Yeah. We make our dreams come true.
Outside the world is an endless space. While I'm sitting in my room, I'm gonna leave this lonely house. Go to a place where I find you. I feel this will be a good night. This will be a good night. We make our dreams come true. I see.